Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew จิรุเฮียสวัสดีครับ ผมเจมส์เจรูนะครับ หลายคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมเราจะพาทุกท่านนะครับมาดูข้อมูลในส่วนของตัวอย่าง patch 4.1 นะครับว่าใน patch 4.1 นี้จะมีอะไรถูกเพิ่มเติมเข้ามานะครับกับ patch Hi-Fi ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ Double P Shop เว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้ 100%เติมที่นี่รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพื่อนไหนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปและอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับกับ WTC Wildrift Thailand Community Community ดีๆ ที่ไม่มีการแขวน Community ที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทย เพื่อนไหนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าลืมตอบคำถามให้ครบทุกข้อด้วยนะครับกับ Ophtus ครับแว่นกันแสงสีฟ้าที่เพื่อนๆนั้นสามารถใช้ป้องกันจากการเล่นเกมและเล่นคอมพิวเตอร์ได้นะครับใครสนใจนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลด 100 บาทได้ด้วยนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลใน patch 4.1 กันดีกว่าครับผมว่าจะมีอะไรใหม่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ โดย patch 4.1 นี้นะครับผมจะมาในวันที่ 16 มีนาคมตอน 7 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ ใน patch นี้นะครับผมเริ่มต้นที่ตัวของแชมเปี้ยนก่อนเลยนะครับแชมเปี้ยนนะครับผมจะถูกเพิ่มมาทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับนั่นก็คือตัวของ Urgot แล้วก็ตัวของ Twitch ครับซึ่งแชมเปี้ยนตัวแรกนะครับนั่นก็คือตัวของ Urgot นะครับเป็นแชมเปี้ยนประเภท tank fighter นะครับที่มีความสามารถในการกดดันเลนได้สูงมากๆนะครับผมมี damage สูงแถมยังถึกอีกต่างหากซึ่งขอบอกเลยว่าใครนะครับผมที่จะบวกกับตัว Urgot ตรงๆเนี่ยบอกเลยว่าลำบากแน่นอนครับแถม skill ultimate ยังสามารถสังหารศัตรูได้ภายในการใช้ skill แค่ครั้งเดียวด้วยนะครับผมบอกเลยว่าตัวละคร Urgot เป็นเจ้าแห่ง top lane อีกหนึ่งตัวที่น่ากลัวมากเลยล่ะครับโดยตัวของ Urgot นะครับผมจะมาในวันที่ 16 มีนาคมเปิด patch วันแรกเลยนะครับผมดังนั้นรอเล่นตัวของ Urgot กันได้เลยนะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวของ Twitch ครับ Twitch นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนประเภท ADC ที่มีความสามารถในการยิงแบบรวดเร็วรุนแรงและหายตัวได้นะครับผมซึ่งขอบอกเลยว่าตัวของ Twitch นะครับเป็นตัวละครที่ปวดมากๆนะครับขอแค่ให้ได้ยิงฟรีแค่นั้นแหละครับผมกระชากพิษแต่ละทีนี่บอกเลยครับว่ามีตายยกหมู่กันอย่างแน่นอนครับซึ่ง Twitch เองนะครับผมจะมาในวันที่ 20 เมษายนเป็นต้นไปนั่นเองครับต่อไปนะครับผมจะเป็นในเรื่องของ gameplay ครับซึ่งส่วน gameplay นี้นะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ส่วนครับเรื่องแรกนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของไอเทมใหม่ครับซึ่งใน patch นี้เองนะครับผู้พัฒนานั้นจะเน้นย้ำไปที่ไอเทมแท้งเป็นหลักนะครับโดยจะมีไอเทมถูกเพิ่มเติมเข้ามาทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นไอเทมประเภทแท้งทั้งหมดเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าไอเทมแต่ละชิ้นนั้นทำอะไรได้บ้างนะครับไอเทมชิ้นแรกนะครับผมนั่นก็คือ Amaran Twin Guard นะครับไอเทมชิ้นนี้นะครับผมตอนนี้เนี่ยแท้งเนี่ยจะมีความเก่งกาจและก็ความถึกในระดับหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าตัวของ Amaran Twin Guard นะครับผมถ้าเกิดว่าผมไม่ตั้งชื่อไทยเนี่ยผมจะใช้คำว่าเกราะส้มแล้วกันเนาะซึ่งเกราะตัวนี้นะครับจะทำการเสริมพลังให้แท้งต่างๆเนี่ยมีความสามารถในการแท้งมากยิ่งขึ้นคือเอาง่ายๆว่ามันคือลาบาดอนหรือว่าตัวของหมวกเวทนั่นแหละครับผมแต่เป็นในเวอร์ชันของแท้งที่ทำให้แท้งที่ถึกอยู่แล้วเนี่ยถึกมากกว่าเดิมขึ้นไปนั่นเองนะครับโดยคุณสมบัตินะครับนั่นก็คือจะมีราคาทั้งหมด 3,200 เหรียญนะครับโดยจะสร้างจากตัวของ Chain Vest นะครับผม Negatron Cloak นะครับแล้วก็บวกอีกเงิน 1,400 เหรียญนะฮะโดยจะให้ความสามารถนั่นก็คือเกราะ 55 หน่วยนะครับต้านทานเวท 55 หน่วย แล้วความสามารถติดตัวครับนั่นก็คือ Endurance ครับซึ่งความสามารถนี้นะครับในขณะที่อยู่ในการต่อสู้กับแชมเปี้ยนศัตรูนะจะได้รับ stack ของ Endurance ทุกวินาทีครับและเมื่อตัวของ Endurance ครบ 5 stack ได้เมื่อไหร่นะครับจะทำให้ตัวขนาดของแชมเปี้ยนนั้นใหญ่ขึ้น และได้รับต้านทานสถานะ 20%พร้อมเพิ่มเกราะกับต้านทานเวทอีก 30%จนกว่าตัวของเรานั้นจะออกจากการต่อสู้กับแชมเปี้ยนนั่นเองครับซึ่งจุดนี้เองนะครับผมจะทำให้ตัวละครใดก็ตามนะครับที่ถึกและต้องเอาตัวไปนัวกับชาวบ้านชาวช่องอยู่แล้วเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครเหล่านั้นนะครับถึกมากยิ่งขึ้นไปอีก ดังนั้นใครที่อยากจะเล่นให้ถึกแข็งหนากว่าเดิมนะครับ ตัวของ Amaran Twin Guard หรือว่าเกราะส้มตัวนี้ก็จะทำให้เก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับไอเทมชิ้นต่อไปครับนั่นก็คือ Mantle of the 12 Hour ถ้าเกิดว่าเป็นชื่อไทยผมจะตั้งให้ว่าเป็นตัวเกราะเขียวนะครับ ซึ่งตัวเกราะนี้นะครับก็จะไปออกแนวเหมือนกับตัวของ Maw of Malmortius นะครับ ซึ่งตอนนี้มันจะกลายเป็นไอเทมของแท้งโดยเฉพาะนะฮะ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่เรานั้นเลือดน้อยกว่าที่กำหนดนะครับ จะทำการฮิวให้กับตัวละครเรานั่นเองนะครับ ซึ่งจุดนี้เองนะครับก็ทำให้เรานั้นมีโอกาสในการรอดชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยไอเทมนี้นะครับผมจะมีราคาทั้งหมด 2,900 เหรียญนะครับ โดยจะประกอบด้วยตัวของ Chain Vest นะครับผม แล้วก็ Negatron Cloak นะครับ แล้วก็เงินอีก 1,100 เหรียญนะฮะ โดยใช้ความสามารถนั่นคือพลังชีวิต 200 หน่วยครับ เกราะ 50 หน่วย ต้านทานเวท 50 หน่วยครับ แล้วความสามารถติดตัวครับนั่นคือ Lifeline เมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่เรานั้นได้รับความเสียหาย และพลังชีวิตของเรานั้นลดลงไปต่ำกว่า 35%ในของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ จะทำการ heal 200 หน่วย บวกด้วย 50%ของโบนัสพลังชีวิตตลอดเวลา 3 วินาทีครับ โดยจะได้รับการต้านทาน slow 50%และความเร็วในการเคลื่อนที่ 30 หน่วย เป็นระยะเวลา 3 วินาที โดยมี cooldown อยู่ที่ 90 วินาทีนั่นเองครับ ก็อย่างที่บอกครับผมว่านี่คือไอเทมกันตายสำหรับสายแท้งโดยเฉพาะนะครับเพราะนอกเหนือจะได้รับการ heal แล้วนะครับ ยังได้รับการต้านทาน slow แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่อีกด้วยทำให้จังหวะบางจังหวะนะครับผมเหล่าแท้งที่ต้องตายเนี่ยอาจจะไม่ตายเพราะไอเทมชิ้นนี้ก็เป็นไปได้นะครับ และไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Searing Crown ครับไอเทมชิ้นนี้ครับผมถ้าเกิดว่าแปลเป็นไทยผมยกง่ายๆก็คือตัวของมงกุฎไฟนะซึ่งตัวของมงกุฎไฟตัวนี้นะครับผมเป็นไอเทมนะครับที่มาควบคู่กับตัวของ Sunfire Cape นะฮะซึ่งความสามารถของตัว Searing Crown นะครับหลายคนก็คงอ่านแล้วก็คงจะสงสัยว่ามันต่างจากตัวของ Sunfire Cape ยังไงเพราะความสามารถมันเหมือนกันเลยถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆนะครับ Searing Crown นั้นจะเหมาะกับตัวของการบู๊ในเลนนะครับผมสำหรับการซัดกับแชมเปี้ยนในเลนแต่เกิดว่าใครอยากจะไปเน้นฟาร์มนะครับผมตัวของ Sunfire Cape ก็จะดีกว่านั่นเองนะก็ตามนั้นเลยครับ Searing Crown ฆ่าคน Sunfire Cape ฆ่าสัตว์ป่า ซึ่งตัวของ Searing Crown นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 2,700 เหรียญนะฮะ โดยจะประกอบไปด้วย Bami's Cinder นะครับ แล้วก็ตัวของ Chain Vest บวกด้วยอีก 500 เหรียญนะครับ โดยใช้ความสามารถเพิ่มพลังชีวิต 300 หน่วยนะครับ แล้วก็เกราะอีก 50 หน่วย โดยมีความสามารถติดตัวครับนั่นก็คือ Fairy Torch ครับ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราทำการสร้างความเสียหายด้วยสกิลการโจมตีจะทำการเผาเป้าหมายเป็นเวลา 3 วินาทีนะครับ โดยสร้างความเสียหายเวท 1.6% สำหรับระยะประชิด หรือว่าจะเป็น 5.8%สำหรับสายระยะไกล โดยนับจากพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายทุกวินาทีครับ ดังนั้นนะครับผมไอเทมชิ้นนี้นะครับจะเหมาะสำหรับใครก็ตามนะครับที่ต้องการที่จะตอดแล้วก็ซัดงัดในเลนนะครับผมดังนั้นไอเทมชิ้นนี้ถือว่าดีมากๆสำหรับแท้งสายบวกในเลนนั่นเองนะนอกจากนี้นะครับผมยังมีการเปลี่ยนแปลงความสามารถของไอเทมเล็กน้อยนะครับนั่นคือตัวของ Thornmail Sunfire Cape แล้วก็ตัวของ Bomber Vest นะครับก็เดี๋ยวรอไปติดตามกันในเกมนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับผมในตัวของ Patch Note นะต่อไปนะครับผมจะเป็นเรื่องของฟีเจอร์เพื่อความสะดวกนะครับซึ่งจุดนี้เองนะครับผมมีระบบที่ผมชอบมากๆนะครับนั่นก็คือหลังจากนี้นะครับผมในส่วนของ Level Cap หรือว่าเลเวลสูงสุดของเรานะครับจะไม่ได้อยู่แค่ 40 แล้วนะครับจะสามารถขึ้นไปได้นะครับผมเป็น 41 42 43 แล้วก็ขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะครับโดยก็จะมีของรางวัลมากมายรอผู้เล่นอยู่นั่นเองนะยิ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับผมเลเวลขึ้นสูงไปเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้รับดาวนะครับผมในการอวดว่าเลเวลของเรานั้นสูงมากแค่ไหนนั่นเองนะครับโดยของรางวัลนะครับผมจะมีการเพิ่มเติมมากกว่านี้ในอนาคตนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ขอเป็นระบบนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะต่อไปคือเรื่องของ rank ซีซั่น9นะครับ rank ซีซั่น9นะครับผมหลังจากที่เรานั้นสามารถไปถึง rank Gold ได้นะครับ skin ต่อไปที่ทำการแจกนะครับนั่นก็คือ Glorious Armada Twisted Fate นั่นเองนะครับซึ่งดูยังไงก็โจทาโร่ชัดๆจากเรื่องโจโจ้เลยนะซึ่งทำการแจกนะครับหากถ้าเกิดผู้เล่นนะครับไปถึง rank Gold นั่นเองนะครับโดยสามารถเล่นให้ครบ10 ตาจากการเล่น rank นะครับก็สามารถรับได้เลย และก็ยังมีการอัปเกรดอาวุธในร้านค้า rank เหมือนเดิมนะครับและระบบใหญ่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะครับสำหรับซีซั่นนี้นั่นก็คือ ต่อไปนี้นะครับใครก็ตามนะครับจะขึ้น Grandmaster นะครับต้องมีดาวทั้งหมด 40 ดาวขึ้นไปนะจะไม่มีการเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงตามอันดับอีกแล้วนะครับจะอยู่ที่ 40 ดาวเท่านั้นนะครับผมและเกิดว่าเรานะครับผมจะขึ้นไป Challenger ต้องมีดาวทั้งหมด 60 ดาวนะครับบอกเลยว่างานนี้ rank ขึ้นยากกว่าเดิมอย่างแน่นอน ต่อไปนะครับผมคือเรื่องของ Wild Pass ครับ Wild Pass ในครั้งนี้นะครับผมจะเป็นในฝั่งของซูเปอร์ฮีโร่บ้างนะครับหลังจากที่มีตัววายร้ายมานะครับซึ่งต่อไปนะครับนั่นคือตัวของซูเปอร์ฮีโร่วายสำหรับ Wild Pass ซีซั่นต่อไปนั่นเองนะครับโดยแน่นอนนะครับผมว่าจะมีการอัปเกรดตัวของ skin Ascendant ด้วยนะครับต่อไปคือเรื่องของอีเวนต์ครับ อีเวนต์แรกที่จะมานะครับนั่นก็คือตัวของอีเวนต์การเปิดตัว Urgot กับ Urgot Trivia นะครับก็จะเป็นการตอบคำถามนั่นนู่นนี่นะครับผมสำหรับตัวของ Urgot นั่นเองนะครับกิจกรรมต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวของ April Fool นะครับผมก็จะมีการทำภารกิจได้รับของรางวัลเล่นนิดหน่อยๆอะไรไปนะครับและก็กิจกรรมอีเวนต์สุดท้ายนะครับการเปิดตัวของ Twitch นะครับกับตัวของ Twitch Event นะครับก็จะมีการเล่นนะครับเพื่อได้ของนั่นนู่นนี่ว่าไปนะครับสำหรับตัวของ Twitch นะต่อไปครับคือเรื่องของ skin ครับเรื่องของ skin นะครับเรื่องใหญ่ที่หลายคนนั้นค่อนข้างจะเครียดกันนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เรานั้นได้ข้อสรุปแล้วนะครับกับเรื่องของงานไอคอนนะครับที่ตัวของโนวาได้กลายเป็นแชมป์ครั้งแรกของรายการนะครับในที่สุดนะครับก็มีการเปิดตัวมาแล้วครับว่า skin จะมาในตัวของ patch 4.1 นะครับทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามี skin อะไรใน patch 4.1 กันบ้างนะครับ Final Boss Vega Mystic Coma Vega Battle Boss Brand Arcade Ezreal Cosmic Queen Ashe Cosmic Defender Xin Zhao Cosmic Lux Dark Cosmic Lux Cosmic River Kassadin Drawbringer Yone Nightbringer Lillia Drawbringer Karma Nova Lee Sin Nova Riven High Noon Urgot Omega Squad Twitch Berio Galio และนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับ patch 4.1 นะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่า patch ต่อไปจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมมองเลยว่า patch หน้านี้จะเป็น patch ของแท้งอย่างแน่นอนนะครับผมใครนะครับผมที่ชอบเล่นแท้งบอกเลยว่า patch 4.1 นี้จะเป็น patch ที่คุณนั้นชอบที่สุดอีกหนึ่ง patch เลยล่ะครับ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับ patch นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม MOBA คิดถึง Jinzwaru
เพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew เพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
Dark black is that pitch black, jet black. Snap your ex, watch me give 'em flashbacks.
Pressure's rising fast as lightning, they can't stop it now. If you ain't talking realness, then just change the topic now. They laughing at the top like they can't see the bottom. And they thought.